สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาเริ่มต้นเช้าวันใหม่กับช่องเจ็ดสีนะคะ เริ่มกันด้วยเช้าข่าวเจ็ดสี จบแล้วชมการ์ตูนชุดหฤหันสวรรค์ดงดิบ หลังจากนั้นมาชมรายการเจ้าขุนทองหัวใจสีชมพู แล้วมาต่อกันด้วยรายการการแพทย์ก้าวหน้าค่ะ ช่วงนี้พบกับรายการดิสนีย์คลับนะคะ จบแล้วชมรายการมรดกโลก ต่อกันด้วยข่าวเด็ดเจ็ดสีค่ะ น้ำใจคือสิ่งที่หยิบยื่นให้กันได้ทุกเมื่อนะคะ ช่วงนี้ถึงเวลาของละครชุดชัยเชษฐ์จบแล้วชมรายการเสน่ห์กีฬาค่ะ ช่วงนี้มาชมยอดภาพยนตร์นานาชาตินะคะ เสนอภาพยนตร์เรื่องกิ๊กเก่าผม เธอเป็นยอดมนุษย์ จบแล้วชมข่าวเด็ดเจ็ดสีค่ะ เข้าใจและให้อภัยคือวิถีชีวิตง่ายๆในการอยู่ร่วมกันนะคะ ช่วงนี้ถึงเวลาของละครชุดเท่าแก่แซ่จรค่ะ ช่วงนี้พบกับนุ้ยสุวีนา เอม็อบ อู่พันทางและไอซ์ในเจ็ดสีคอนเสิร์ต ถ่ายทอดสดจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาพระราม 2 จบแล้วชมข่าวเด็ดเจ็ดสีค่ะ เปิดไฟฟ้าเท่าที่จำเป็น ลดพลังงาน ลดโลกร้อนนะคะ ช่วงนี้พบกับละครชุดเก็บหอมออมรักค่ะ